ได้อยู่ในกำแพงนั้นไปเถอะแล้วสักวันหนึ่งอ่ะเขาคงจะได้เจอยักษ์พังกำแพงทิ้ง แต่ยักษ์ตัวนั้นอ่ะไม่ใช่เราเว้ยคือพี่อยากจะคุยให้มันแบบ เคลียร์ไปทีละเรื่องดีกว่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบ คือส่วนตัวแล้วมัน มันเป็นความรู้สึกที่ว่ามันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นเหมือนกัน ไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องแรกที่เรื่องแรกที่มึงจะรู้ ซึ่งมึงเคยเจอมาแล้วมึงเคยเจอมาแล้วตอนมึงอยู่กับพี่เพราะฉะนั้นนึกให้ออกแล้วก็แก้ให้ถูกจุดแล้วกันพี่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นในเรื่องแรกที่ OVER มีปัญหาใครสักคน เดี๋ยวพวกมึงจะรู้เอง
และสนได้ดิมดิมเฮเดดัน
ไม่ขึ้นรถ
ความจานชุดพัน ห่วยนะหนูเจ็บนะ
คนนี้ไม่ช่วยด้วย
จะเจ็บดินะ
อย่าต่อยน้องน้องบอบบาง
บอบบางเหรอบอบบางเหรอเห็นเอวผิวอยู่นะ
ใช่บอบบาง
เห็นเอวผิวเฮ้ยเอ้าแม่งสวน
เฮ้ย
เอวผิวเหรอ
อย่า
ฮะ
นาย
ขอโทษ ขอโทษเดี๋ยวนี้
ขอโทษค่ะขอโทษเดี๋ยวนี้
ไม่มึงอะขอโทษเดี๋ยวนี้ไม่ใช่กู
ได้ทำ
อยู่วอตครับอยู่วอตครับ หลานอยู่วอตหมดเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวผมว่าผมเคลียร์ตรงนี้เสร็จปุ๊บผมจะกลับวอตแล้ว กูต้องมานั่งรออีก เจริญกูละไอ้เหี้ยงานนี้ เหี้ยโทรหาไฮโซดีกว่า เหงาครับ ไฮโซอยู่ปะวะ ไฮโซไม่น่าอยู่ดูจากทรง เชี่ยไฮโซไม่อยู่อ่ะ เชี่ย เชี่ยแหล่งเงินกูก็ไม่อยู่อีก ควายเอ้ย เชี่ย แหล่งเงินก็ไม่อยู่เปลี่ยนเพลงแป๊บ แหล่งทุนทรัพย์ก็ไม่อยู่ เอ้าเขาตีกันอยู่นี่หว่าไอ้เฮีย เอ็ม จี กับ เอ็ม ที เอช ถุงเงินไม่อยู่เลยอ่ะ เฮ้ยน้องรัก
อ้าวทริปมอไซค์ปะ
ออกที่มอไซค์อะไรไม่ออกไม่ออกจะแวะมาเคลียร์เรื่องราวที่มันค้างค้างอยู่
เรื่องอะไรอะ
จะคุยกับบ้าไง
อะไรครับนะ อ้าวแล้วสรุปเป็นยังไง
ฮะ สรุปเป็นยังไงมึงอยู่ไหนเนี่ย
สรุปเป็นยัง อยู่ไอ้ตรงเนี่ย เอ็ม ซี อ่ะ
อยู่ตรง เอ็ม ซี ไม่กูไม่รู้ว่าดีอยู่ไหน
อ่า ไออยู่ตรงที่เขาจะ เอ็ม ซี เลยนะอยู่ไหนดีกว่าเดี๋ยวหนูไปหาก็ได้
กูอยู่แลนเขียว
ได้ได้ได้เดี๋ยวหนูไปหา
โอเค แต่เมื่อไอ้ช่วยยูมันปลดหนี้แล้วนี่หว่า เพราะมันมีที่อะไรที่จะต้องหาเงินแล้ว มีกำแพงใช่ไหมได้อยู่ในกำแพงนั้นไปเถอะ แล้วสักวันหนึ่งอ่ะเขาคงจะได้เจอ Attack on Titan เพื่อพังกำแพงถูกต้องไหม เขาคงจะได้เจอยักษ์พังกำแพงทิ้ง แต่ยักษ์ตัวนั้นอ่ะไม่ใช่เราเว้ย เข้าใจป่ะ เดี๋ยวเราคุยกับเขาแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยว ไปนี่แล้ว
ค่ะ
ฮัลโหลผมอยู่ฝั่งตรงข้ามคุณแล้วอ่ะ
ได้พี่พี่ถ้าพี่พาโบมาเรียกบ๊ะจ่างให้หน่อยสิ
อืม ให้เขาอยู่ในกำแพงของเขาไปเถอะ คนอย่างเราอ่ะ มันก็เป็นแค่แคระเว้ยที่เคย ที่คอยเดินผ่านซอกกำแพงเฉยๆเว้ยไม่ต้องไปต้องพังเว้ย
สวัสดีค่ะซอสวัสดีค่ะพี่ศิลา
สวัสดีครับ อยากจะคุยด้วยสักแป๊บหนึ่ง
ได้เลย
พอดีอย่างนี้คืออันนี้ต้องขอโทษขอโทษด้วยจริงๆที่ ทำให้ หลายๆเรื่องมันวุ่นวาย
มีอะไรบ้างที่วุ่นวายคะ
ก็ไม่รู้ พี่พูดโดยรวมพี่ขอโทษด้วยจริงๆ พี่ก็เลยคิดว่าพี่คงไม่รบกวนเราแล้วจะดีกว่า
ค่ะถ้าพี่ตัดสินใจแบบนั้น
ได้ขอบคุณมากจริงๆคือโอ้โหอยู่ด้วยกันแบบรู้สึก happy มากเลยนะ happy จริงๆ
บ๊ะจ่างก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
ครับ
บ๊ะจ่างก็ยังไปนู่นนะไปนู่นแล้วพี่ก็มานี่ได้ตลอดเลยนะไปเล่นไปอะไรด้วยกันได้ตลอดเลยนะ
อ๋อ ไม่ซีครับไม่ซีเรียสครับคือก็ไปไปมาๆนี่แหละแต่ว่าเราคือพี่อยากจะคุยให้มันแบบ เคลียร์ๆไปทีละเรื่องดีกว่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบ คือส่วนตัวแล้วมัน มันเป็นความรู้สึกที่ว่ามันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นเหมือนกัน ไอ้เรื่องเนี้ย ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ
โอ้ยขอโทษทำไมอะว่าจ่างไม่ได้ มีเรื่องวุ่นอะไรเลยอะจริงๆนะ
ครับ
อืม
แต่ก็ดีแล้วครับก็ อย่างน้อยพี่ก็ได้น้องเพิ่ม น้องที่น่ารักน่ารักเพิ่มคนหนึ่ง
ค่ะ
ครับผมแค่นี้แหละครับที่จะบอกขอบคุณมากจริงๆนะมีความสุขจริงๆ ตั้งหลายวันเลย
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับแค่นี้แหละไม่มีอะไรละ
โอเค
ครับ
ไงก็ทักทายกันได้ตลอดนะคะ
ครับผมเช่นกันครับไว้เจอกันนะ
เจอกันค่ะ
โชคดีปะ
ค่ะโชคดีค่ะ
ครับ yes
คนล็อก พี่จะกลับแล้วอันนี้หนูรู้
ฮะ ใช่ จะกลับแล้ว
ยังไง ยังไงหนูก็อยู่ตรงนี้เสมอ
ไม่มีปัญหาไอ้เหี้ย
แล้วก็เดี๋ยวหนูก็ว่างๆก็ไปหาแหละ
อย่าไปคิดมากทำตรงนี้ให้มันเต็มที่ตอนนี้มันกำลังเริ่มดีเริ่มอยู่ตัวแล้ว
อืม
เดี๋ยวมึงต้องแก้เดี๋ยวมึงต้องแก้ไขปัญหาเอง
โอ้ยทำไมรู้สึก
แล้วพี่ก็จะบอกว่า
ครับ
มันมีเรื่องบางเรื่อง ซึ่งอีกไม่นานอ่ะ พวกมึงจะรู้ OVER ขึ้นแก๊ง
ใช่เพิ่งขึ้นเลย
เนื้อเรื่องแรกของพวกมันเรื่องแรกของพวกมันอ่ะจะทำให้พวกมึงรู้เองว่าตอนนี้พวกมึง
ยี่สิบเอ็ดคน
มีข้อผิดพลาดเรื่องไหน พี่ก็ไม่ได้อยากจะแบบเอออย่างอย่างมึงพี่รู้จักพี่สอนได้ใช่ไหมแต่คนอื่นพี่ไม่ได้รู้จัก พี่ไม่ได้รู้จักแล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าจะไปพูดยังไงกับเขาเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจครับ
เรื่อง
อืม
เรื่องแรกที่เรื่องแรกที่มึงจะรู้ ซึ่งมึงเคยเจอมาแล้วมึงเคยเจอมาแล้วตอนมึงอยู่กับพี่เพราะฉะนั้นนึกให้ออกแล้วก็แก้ให้ถูกจุดแล้วกันพี่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นในเรื่องแรกที่ OVER มีปัญหาใครสักคน เดี๋ยวพวกมึงจะรู้เอง
ค่ะ
อย่ามั่นใจนะอย่ามั่นใจในกฎจนเกินไปอันนี้พี่สอนมึงส่วนตัวเลยนะ
ครับ แต่หนูหนูก็ได้อะไรมานะจากเขาอะที่เขาบอกว่า กฎมันถูกแต่ว่าถ้ามันไม่เหมาะสมมันก็ต้องไอเนี่ย
ถูกครับ ก็ถึงบอกไงพี่สอนทุกคนเสมอไอ้เหี้ยถ้าเกิดกฎอ่ะ มันบังคับใช้ก็ต่อเมื่อเจอคนดื้อรั้นเข้าใจปะ แต่ถ้าเกิดว่ากฎสำหรับคนที่เขาทำถูกต้องทุกอย่างแล้วแล้วเขาเกิดความผิดพลาดขึ้นอะถ้ามันยืดหยุ่นไม่ได้มันก็คือเผด็จการอ่ะ
ครับ
จริงปะล่ะมึงไปบังคับใช้กฎจากคนที่เขาแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะทำผิดพลาดมึงคิดว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับมึง แล้วถ้าใจเขาใจเราถ้ามึงไม่ได้เป็นสภา แล้วเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับมึง
ครับ
มึงต้องการอะไรจากคนที่เป็นสภาลองคิดดูดิ
ได้ครับ
ลองไปคิดดูนะเพราะว่าเดี๋ยวมึงอ่ะก็ต้องเจอ
ได้ครับ แต่มันดีหน่อยนะช่วงช่วงนี้คือหนูอ่ะหนูจะเป็น ถามว่ามันมันใช่คือ ก็คือทาง จะบอกยังไงหนูอะเป็นรองใช่ไหมการตัดสินใจอ่ะตอนนี้มันจะขึ้นอยู่กับพี่หมอกับเจตือก็คือหนูมี
ค่ะพี่
อือหือ
อะไรก็คือรายงานแล้วก็ช่วยเขาคิดแล้วก็ ข้อเสนอให้พวกเขานั่นแหละ แล้วก็สอนคนใหม่ๆให้แบบรู้จักแบบว่าไอ้ยต้องสืบต้องปลอมตัวทฤษฎีอะไรต่างๆแต่ก็ นั่นแหละนะไอ้คำสอนของน้าแล้วก็ที่ได้เรียนรู้มาจากน้าหนูก็แบบมาบอกพวกเขาเนี่ยแหละ
ไม่จำเป็นมึงไม่จำเป็นต้องไปบอกใครเว้ย มึงแค่เรียนรู้ไปเรียนรู้ด้วยตัวมึงเอง แล้วเดี๋ยวมึงก็จะรู้เองอะว่าสุดท้ายแล้วอะจุดประสงค์ที่ มันควรจะต้องมีสภามันมีไว้เพื่ออะไร เอาหาคำมึงตัวส่วนตัวมึงนะมึงไม่ต้องไปคุยกับใครมึงหาคำตอบให้ได้ก่อนว่าทำไมมึงถึงต้องมีสภา แล้วเดี๋ยวมึงจะเข้าใจหลักการทำงานทั้งหมดเอง ประมาณนั้นอะ
พี่ไม่พี่ไม่เคยเบื่อบ้างเหรอที่ต้องมานั่งสอนหนูอ่ะ
ไม่เคย กูไม่เคยเหนื่อยหน่ายกับคำว่าพี่น้องเว้ย มึงเบื่อปะล่ะเวลาโดนกูด่าโดนกูสอนอะ
มานานมากเลยเนาะ ใช่อะ คนอื่นเขาแบบเวลาโดนไม่รู้ดิว่าคนอื่นแบบเขาโดนพี่ด่าบางทีเขามีน้ำตาซึมหนูหนูไม่เคยซึมแบบว่าเวลาโดนพี่ด่านะแต่หนูชอบซึมเวลาที่แบบตัวหนูเองทำผิดมากกว่าหรือแบบคิดมากอะ ว่าแบบมันทำถูกไหมตัดสินใจไปแล้วอะไรเงี้ยหนูจะซึมในเรื่องพวกนั้นมากกว่า
นี่ ทุกวันนี้นะเว้ยเดทกูยังฟังบางเรื่องที่กูไม่รู้เรื่อง กูยังต้องฟังพวกไอ้ดำสอนอยู่เลย อายุไม่เกี่ยวกับการเรียนรู้เว้ยมันอยู่ที่ว่ามึงขาดอะไรแค่นั้นไอ้เหี้ยมึงขาดอะไรมึงก็ต้องเรียนรู้ในส่วนนั้น
แต่เวลาคุณแบบเวลาคุณดำเขาแบบพูดอะไรอ่ะคือแบบหนูเถียงเขาไม่ขึ้นจริงๆนะอันนี้หนูพูดตรงเลยหนูแพ้เขาอ่ะ
ก็มึงไม่มึงอ่ะ มึงอย่าอย่าใช้คำว่าเถียงเว้ยที่มึงคุยกับมัน ไม่รู้เรื่องเพราะอะไรรู้ป่ะ ที่มึงไม่ใช่ไม่รู้เรื่องเนี่ยที่มึงคุยกับมันอ่ะแล้วมึงรู้สึกว่าตัวเองเสียอยู่ตลอดเวลานั่นเป็นเพราะว่า ตัวมัน มันรู้จุดประสงค์ในสิ่งที่มันทำแต่มึงมึงยังไม่รู้ในจุดประสงค์ที่มึงทำไง
แล้วคือหนูอ่ะเวลาคุยกับเขาอ่ะจุคือคำแรกที่ขึ้นมาในหัวคือหนูจะคอยตามแล้วหนูแบบเฮ้ยแม่งถูกว่ะแต่ว่าพอหนูแบบพอแม่งถูกพอฟังมาเรื่อยๆแล้วหนูนั่งคิดเชี่ยถูกก็จริงแต่ถ้าเราคอยตามเขามากๆถูกทุกอย่างมันจะดีเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย วันนั้นอ่ะคือหนูหนูคุยกับเขาแบบ ที่แบบยืนประจันหน้ากันแล้วคุยกันจริงจังอ่ะคือหนูไม่เถียงเลยนะว่าสิ่งที่เขาพูดมามันไม่มันไม่ถูกอ่ะคือแม่งถูกไว้นะ แต่แบบ แต่แบบหนูก็จะมานั่งคิดว่า แล้วถ้าเราคอยตามเขาหมดทุกอย่างมันจะเป็นสิ่งที่ถูกจริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
เวลามึงฟังคน่ที่เขาแบบอธิบายให้มึงฟังแล้วมึงเข้าใจนะเว้ยมันไม่ใช่คำว่าคอยตามเว้ยแต่มันเป็นการเรียนรู้ที่ต้องเอามาปรับใช้มึงเข้าใจไหมถ้าคอยตามนั่นคือคนโง่แต่ถ้าเกิดว่ามึงเรียนรู้แล้วเอามาปรับใช้อะนั่นคือคนที่พัฒนาเว้ย
ใช ครับ
มันน่ะรู้จุดประสงค์ว่าแต่ละเรื่องที่ทำกันทุกคนน่ะ เขาทำเพื่ออะไรแต่มึงอ่ะยังไม่รู้จุดประสงค์มึงไปหาจุดประสงค์ให้ได้ก่อนดิว่าทำไมถึงต้องมีทำไมถึงต้องทำ ลองดูดิลองดู พอมึงรู้จุดประสงค์เสร็จใช่ป่ะ แนวคิดมึงคำพูดคำจามึงก็จะไปในทิศทางที่มึงรู้จุดประสงค์แค่นั้นเองไม่ต้องมานั่งเถียงไม่ต้องมานั่ง ไม่ต้องมานั่งคิดว่าเฮียคนนี้คิดอย่างงู้นคนนี้คิดอย่างนี้คิดอย่างงู้นคิดอย่างนี้เพราะมึงไม่มีแนวทางของตัวเองไง
ครับ
เออทำให้มันเต็มที่ แต่ว่าพี่อาจจะไม่ค่อยได้ไอ้นี่นะพี่อาจจะไม่ค่อยได้เข้ามานะเพราะว่าตอนเนี้ยพี่ก็เริ่มที่จะ
ครับนะ ครับ รู้รู้
เปิดแล้วก็จะเริ่มที่จะยุ่งวุ่นวายนิดนึง และอย่างก็คง
คือถ้าพี่มาที่นี่แล้วเดือดร้อนอะไรก็คือแค่โทรหาน้องเอง
ไม่มีปัญหาตอนเนี้ยพี่ พี่ปล่อยมดงานพี่ไปลุยแล้วแต่ไม่ต้องห่วงไม่เกินสิบคนแน่นอนน้อง
ครับรับทราบ
แล้วมึงจะไปออกทริปมอไซค์อ่ะแล้วมึงใส่เกราะทำไมเหี้ยอะไรโดนยิงเหรอ
พี่อย่าแซวน้องมีหนูใส่เกราะอยู่คนเดียวที่ใส่เกราะไม่ได้การกระสุนครับกันล้ม
ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
เขาบอกว่าหนู เขาบอกว่าหนูจะไปเล่นบีบีกันน่ะ
ก็จริงอ่ะก็เหมือนจริงอ่ะ เชี่ยแล้วแหล่งเงินกูแม่งไม่รับเลยอ่ะไอไอนักร้องอ่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ทิปกันเยอะเลยแต่นู่นนะคนนู้นนะพี่อะไปหาเขาบ้าง
อืม ใคร
นะ นั่นน่ะเขายืนจังก้าอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเขาทำธุระของเขา อย่าไปอย่าไปขัดอารมณ์ฟิลเขา
อ๋อ หน้า หน้าตอนช่วงนี้เขาตึงตึงนิดนึงอ่ะ ก็ก็แอบเป็นห่วงนะใช่
หืม เป็นห่วงเรื่องอะไรอ่ะ
อุ๊ยหลานหนูมา เป็นห่วงเหรอ เพราะว่าช่วงนี้เขากำลัง เหมือนค่อยๆตบแก๊งไปในไปในทิศทางทิศทางที่ เขาคิดไว้อะ คิดไว้ก่อนหน้านี้นั่นแหละ
อืม
แล้วเขาก็เพิ่งแบบเสียเงินมาเยอะก็เป็นห่วงแหละว่าไม่ได้เป็นห่วงไม่ได้เป็นห่วงใครนะเป็นห่วงตัวเขาว่า
อือหือ
เขาเขาจะเครียดไหมอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้แบบมาถึงก็เสียงก็จะซึมซึมเหนื่อย
มันไม่ใช่เรื่องที่มึง มันไม่ใช่เรื่องที่มึงจะต้องเป็นห่วงเขาเพราะเขาเลือกที่จะทำของเขาเขาโตเป็นควายแล้วเห็นไหมล่ะ
ๆอืมได้หนูทำได้แค่ว่าเลี้ยงลูกให้เขานะ ไม่ให้ลูก
ตัวมึงเองยังดูแลไม่ได้เลยมึงจะเอาเวลาที่ไหนไปเป็นห่วงเขาอ่ะ
อะ พี่หนูไม่มีเวลาดูแลตัวเองเดี๋ยวหนูมีเวลาดูแลคนอื่นนะ
ผมนาเจ็ดห้าเดือนครับกุย ดี ยินดีกับมึงด้วย
หนูเลี้ยงลูก <laughs> หนูเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนู่นน่ะ แม่มันก็ไม่ดูแลหนูก็กลายเป็นคนที่ต้องมาเลี้ยงไอ้ซอสมาเอาข้าวยัง
แม่มันคือใครอ่ะ
ใจรัก
นายคุณฟูนันโด
พ่อมันคือจาขอบ
พ่อคือจาขอบแม่คือใคร
สวัสดีค่ะ
ใช่
สวัสดี
เมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้นะนะ
ถือพลั่วมาทำไมเดี๋ยวซ้อมแม่งเลย
เมื่อก่อนมันเป็น
นะ ฮะ
คุยกับน้าดีๆเบาๆเสียงนะ
โอ้โห
ใช่เราคุยเบาๆเสียง
สวัสดี
แดกนกหวีดมาเกิดเหรอ
สวัสดีค่ะธรรมดาแดนโนตวีโดยไม่พี่โนตวีสวัสดี
เมื่อก่อนยังไม่เป็นอย่างนี้เลยนี่
สวัสดีดิ
ก็เมื่อก่อนมันไม่ไม่ใช่แบบ
อ้าวสวัสดีคุณฮาเดสสวัสดีคุณซอส
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่บาจานามปีศาจ
สนั่นดี
เอามึงให้กูทำไมอ่ะ มึงจะให้
หิวข้าว
เก็บไว้ไง
ไอไอเด็กเวรนี่ไม่ใช่เหรอ
จังเลยค่ะ
ใช่ให้หนูให้
ให้น้าด้วย
ให้หนูเลยค่ะให้หนูได้
โอ้ยชอบ
น้าจะ
โอ้ย
เลย
ได้เก็บ
เฮียตา
ค่
ไว้ไง
เกือบบอด
ะ
อืม
อะไรจะเอาอะไร
ข้าวเลย
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
เข้าอะไรไปขอไหม
อ้าวได้ให้หนูแล้วเหรอได้ให้แล้ว
ใช่ให้แล้ว
โอเคได้แล้ว
แล้วดูแต่งตัว
ซอสหนูหิวข้าวจังเลยค่ะ
วันนี้เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์นะ
ดู
หิวข้าวอ่ะ
ดิสนีย์เฮียอะไรใส่เต็มดอกเลยเนี่ย
หิวข้าว
เอ้า จะเป็นดาวเจ้าหญิงอลิสไงดาวเจ้าหญิงอลิสอเดวันเดอร์วง
อลิที่หน้าดิ หน้าลายซะขนาดนี้
ขอบคุณค่ะ
นึกว่าเก่งลายพรางถ้า
เออ
อย่าคิด
มึงกรีดอีกทีเดียวนะกูจะซ้อมมึง
อย่าคิด
กูจะ
อึบ
หรือว่า
ซ้อมมึง
อึบ
นอน
เอาสิ เอาสิ
อึบ
เงียบก็ได้
ผมควร แม่งนึกว่าใครเปิดท่อกลิ่นแรงแรง
นายวันนี้หนูจะดูดำนายหนูมีเรื่องฟ้อนยายดูแย่ด้วย
โอ
พูดอะไรวะหนูไม่เข้าใจ
้
เมื่อก่อนยังพูดชัดเลย
ยายจะเข้าใจหมดเลย
ไปทำมาไปทำงานกับไปทำงานกับพี่ไป บ๊ะจ่างพี่ฝากดูพี่ชายด้วยนะพี่ชายน่าจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปแล้ว
ฮะ
มึงจะไปไหนเนี่ย
รู้อยู่แล้วไง ก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวพี่จะไปแต่บ๊ะจ่างน่าจะมีเรื่องคุยหรือเปล่า
นี่ไงไอ้แหล่งเงินกูแม่งไม่รับสายกูไอ้สัตว์
ก็หนูบอกว่าเขาอยู่ในทริป
อ๋ออยู่ในทริปก็เลยไม่รับสายเฮ้ยนี่กวนตีนแล้วแป๊บนึง
อืม อย่ากรีดไอ้ซอส
ลองสิ ฮะ
อย่ากรีด
มึงชูนิ้วอะไรมึงชูนิ้วอะไร
ยกนิ้วไง
หนูให้ mini heart อุ๊ย
อย่าชู
mini heart นี่ไงกูก็ให้ตีน
นั่นไง
ได้สนความรักได้สนได้ดิมดิมเฮได้ดัน
ไม่ขึ้นรถ
ความจานชุดพัน ห่วยนะหนูเจ็บนะ
คนนี้ไม่ช่วยด้วย
จะเจ็บนิดนะ
อย่าต่อยน้องน้องบอบบาง
บอบบางเหรอบอบบางเหรอเห็นเอวผิวอยู่นะ
ใช่บอบบาง
เห็นเอวผิว เห็นเอวผิวเฮ้ยเอ้าแม่งสวน
เฮ้ย
เอวผิวเหรอ
อย่า
ฮะ
นาย
ขอโทษขอโทษเดี๋ยวนี้
ขอโทษค่ะขอโทษเดี๋ยวนี้
ไม่มึงอะขอโทษเดี๋ยวนี้ไม่ใช่กู
ได้ทำ
ใช่ <laughs> เร็วขอโทษขอโทษเดี๋ยวนี้
ทำไมคิดว่าเอวผิวแล้วจะทำอะไรก็ได้
เอาเหรอ
ขอโทษคุณ
เหรอ
ขอโทษพี่ศิลาพูดงี้
เอาต้อง
ขอโทษค่ะพี่ศิลาพูดแบบ โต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 ขอโทษค่ะพี่ศิลา
เขาเคยบอกว่าพูดโตๆก็ทำอะไรเขาไม่ได้
ถูก
อ๋อใช่ถูก
ใช่
เจอจนชินแล้ว
ใช่
ใช่พวกช่วงตัวสั้นเนี่ย
เขาเลย
แต่ก็ยังดิ้นไม่หยุดเนี่ย
<laughs>
อย่าต่อยนะกูสู้นะอย่าต่อยนะกูสู้นะ
แล้วผักเงียบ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 เลย
อย่ากรีดดิ
ก็เทไม่ดีก็ได้
แล้วเมื่อไหร่คลิปต่อไปจะลง เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะชอบไม่ใช่เหรอ คลิปนี้ขอขอขอเพลงนี้ได้ป่ะขอเพลงแบบดีดีของเจเลอร์ได้ป่ะได้ป่ะ ได้ป่ะได้ป่ะ
แค่ฉันมีเธอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ได้ป่ะ
ขอเพลง โอเซ โอเซ
โอเค
ขอเพลง
แล้วแบบขอแบบขอแบบเต้นแบบน่ารักน่ารักไม่เอาแบบยั่วยั่วบทบทอะไรอย่างนั้นนะได้ได้ป่ะ
ปกติก็เต้นหน้าร้องทุกวัน
ไม่ตกปกติมึงบทยับเลยอ่ะจริง
บทที่ไหนไม่เคยเต้นหมดเลย
ๆแม่งโยกลงซะอย่างกับพื้นจะแตกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่จริงไม่จริง
เยอะๆฝนฝนเยอะๆฝนฝนป้าบอกเลย
เออเฮ้ยมี bandage ป่ะมี bandage ป่ะ
ไม่มีไม่เนี่ยต้องไปซื้อเอาหนู
โห ซอสมี bandage ป่ะ
แป๊บนึงนะ
เอาไปซื้อ bandage ให้หน่อยดิ
ซอสจะมีเหรอ
เออไม่มีน่ะอ๋อหนูมีแต่
ไม่มีหรอ
เอ อี ดี ใช่หมดแล้วหมดต้องไปเอาที่ตู้
ไปซื้อให้หน่อยสิ bandage อะ
ฮะ ได้
ซื้อให้หน่อยนะ
ได้
ไปซื้อไปซื้อ
เขาว่าซื้อให้
ได้ยินนะ
ไปซื้อไปซื้อให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวพาไป
หน่อยด้วย
เดี๋ยวให้คุณยายเองรอเนี่ย
<laughs> ไปซื้อให้หน่อย ไปซื้อให้หน่อย
ก็ต้องก็ต้องไปซื้อกับไดนะ
ทำไมอะ bandage
ไม่ไม่ไป
มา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 มึงอะมามึงขึ้นมาไอ้ซอสมา
ไป ไปซื้อให้หน่อย ได้ยินคำนี้
มึงขึ้นมา ไอ้เดสรอนี่ก่อนเดส
ได้
ครับ
ได้ลุง
เป็นไงบ้าง
ยูหลาน love
ฮะ
จ๋าหนูปลด
ฮะ
สวัสดี
นะ
หนี้
ครับ
สวัสดีครับ
แล้วลุง
พี่พาสวัสดีครับ
นะสวัสดี
ตะโบ
โอ้ยไปออก
ครับไป
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ไปขี่มอไซค์กันไหม
ะ
อะไรนะครับพี่
เขามีงานมอไซค์กันไปไหมฮะ
อ๋อไม่ครับเดี๋ยวจะไปแล้วครับพี่
อ๋อโอเคได้ครับ
ครับโชคดีครับพี่
มีความสุขครับนะ
ครับ
นะ
มึง ฮะว่าไง
เจอกันนะไม่ไปเหรอ
ไม่ไปเถอะ
โอเคครับนะ
คนมันอกหักอ่ะ
เจอกันครับ
ก็เลยไม่
เฮ้ย
ป้าเอง
ไป
เผื่อไปเจอแบบสกอยแถวนั้นไงนะ
เอาสกอยมาทำเฮียอะไรล่ะเนี่ยกูเอาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูเอาผีไปซื้อผ้าพันแผลก่อน
เอา
ผีผีไปซื้อผ้าพันแผลมาสิ
หนูหนูซื้อได้กี่อันนะซื้อกี่อันอะ
ไม่รู้ซื้อมาสักสองอันแล้วกัน
สภานี่มันสภาใช่
ไม่ซื้อที่โรงพยาบาล
ใช่เหรอ
ผ้าพันแผลบ้านมึงซื้อที่โรงพยาบาลนั่นมัน painkiller
ไม่รู้จักนะ
โอ้ โยกรัวเลยนะเก่งแต่โยก
โอ๊ยก็เต้นปกติไม่เคยเต้นหมด
ใครบอกเต้นปกติ
ปกติ
ว่าแต่ไหลข่าวมากเลยนะ อ้าวหัวเราะอะไรอ่ะ แล้วช่วงเอวหายไปไหนอ่ะ ใส่ใส่ห่วงยางไว้ที่เอว
นั่นไม่ไม่เคยมีเอลนะมีเอลนะพูดเป็นแน่ เงินนะเงินนะ เงินนะ
ซื้อให้สี่ซื้อสิ
เอากี่อันอะ
เอามาสาม เอาเร็วๆดิเออแค่นั้นแหละ
นิดนึงนะรอดอนเลยนะ นอนดอนจะตาย คุณหมอนนอน
ค่ะซอส
หายแล้วครับ
ผมส่งเลยครับ
หมอขอนอนด้วยครับแล้วใส่บินที่ซอสเลยครับ
ฮะใช่อย่างนั้นเหรอครับ
อ่ะของหนูก็ใส่บินที่
ใส่บินที่ซอสเลยครับ
ที่ในพี่ศิลาเลยค่ะใส่บินที่คนนู้นนะคะ
ใส่ งั้นผมไม่นอนแล้ว
ได้ครับเดี๋ยวใส่สลับกันให้นะ
มาใส่บินก่อน
งั้นต่างคนต่างใส่ก็ได้
ฮะต่างคนต่างใส่งั้นเดี๋ยวผมใส่เขาเองครับ
เดี๋ยว
เออหมายถึงใส่บินนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
ใส่หน้ากันหรือเปล่า
เดี๋ยวผมใส่เขาเองครับ
เอางั้นเหรอ
ใส่อะไรก็ได้ครับจะใส่หน้านะเดี๋ยว ดูค่าปรับนะครับ
นอนหรือเปล่าครับ
ไม่นอนครับคุณหมอ
โอเค ดีครับในหวานหนูไป airdrop เปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขี้เกียจนะ สวัสดีครับ
โอเค
ขออนุญาตส่งตัวรักษาสามนาทีนะครับหาย
ไม่ได้หมื่นครับไม่ได้หมื่น
เล็งหัวคนนั้นเป็นหลักนะครับ
เมื่อวานเนี่ยแหละค่ะเพราะเลือดของเขาทำให้ต้องไปชี้โดนหัวหมอคนอื่นเลย
นี่เอง
เก่งขนาดนี้ไปเปลี่ยน
ผมไม่ชอบกำแพงที่มันสูง ผมชอบกำแพงที่มีทางเข้าทางออกครับ มีทางถงมีทางถอยอะไรเงี้ยผมชอบมากกว่า
เขาโดนไม้นะพีทีเดียวเขาก็ตุยเลยนะ
เอ้ยจำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นจำอะไรไม่ได้
จริงไหมล่ะ
ไป airdrop แต่ทำไมวูบ
สูงแค่ไหนถ้ามีทางเข้าทางออกอะมันก็ค่อยๆถอยได้ครับ
หายแล้วค่ะคุณหมอ
โฟโต้ไปไหนครับนะไม่ไม่ไม่ทราบเลยครับ ไม่ทราบเลย
มารับเพลงกับ เอ ดี เลย
ได้เพื่อนเหมือนจะไม่ว่างนะเนี่ย
สักวันหนึ่งเขาก็จะเจอคนที่เขาเข้ากับเขาได้อะเนี่ย แต่มันไม่ใช่เราเว้ย เราก็เป็นคนอย่างนี้เราไม่พยายามเพื่อใครเว้ย บอกไว้แล้วว่าเริ่มตั้งแต่ต้นนะเริ่มจากร้อยครับ แต่ถ้ามันยาก ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามันยากเราก็ต้องปล่อยทิ้งไป เพราะว่ากว่าจะสอบมาได้ กว่าจะเรียนจบมาก็ไม่ไม่อยากได้บททดสอบอะไรเพิ่มนะครับ ผมอยากได้แบบ ใช้ชีวิตไปด้วยกันแล้วเวลามีปัญหาแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ เคยโดนยุทธการระเบิดปั๊มปะ
เคยแล้วอ่ะ
เคยแล้วเหรอ
ใช่แต่แต่อย่าเลยขึ้นไปนอนมั้ง อันตรายนะอันตราย
ชาตินี้เมื่อไหร่จะมีแฟนเนี่ยซอสพริกฮะ
มันไม่มีคนชอบคนประหลาดนะสิ
ไม่ใช่
ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
คือรู้นี่ว่าไม่มีใครแบบชอบคนประหลาดประหลาดอย่างมึง
ก็ใช่ไง
เดี๋ยว
คนไม่มีหรอก
อืม
ได้โดย นายจะบอกว่า
ไปแล้วคุณซอสพริก
จะบอกว่าหนูประหลาด
นะเดี๋ยวเจอกันมีอะไรโทรหาหนูนะ
โอเค
มันสมควรโดนไหม